ดิ้นดิ้นเนี่ย
ถามสักคำเธอไม่เหนื่อยบ้างหรื
เป็นบังคับมันทำไมอ่ะเดี๋ยวก็รู้อ่ะปล่อยมันปล่อยมัน
อไง ว่าจะไม่ว่าจะไม่รักเธอว่าจะไม่ว่าจะไม่รักเธอสั่งใจปุ๊บอายุได้ปั๊บกลับมารักเธออีกเหมือนเคยว่าจะไม่ว่าจะไม่รักเธอว่าจะไม่ว่าจะไม่รักเธอปากว่าไม่ใจว่ารักเบื่อเธอนักไม่ยอมหยุดน่ารักเลย
ถ้าจับงี้จะรู้ได้ไงล่ะ อวยอีกฝ่ายภายใน3 คำ
น่าเบื่อมาก มาก อืม
ให้เลือกอีกฝ่าย5 คนหรือ5 ขวบพร้อมเหตุผล
5 ขวบแล้วกันครับจะได้ไม่ต้องพูด
รู้ได้ไง เผาวีรกรรมหรือนิสัยลับๆของอีกฝ่ายหนึ่งอย่าง
เขาไม่อุ่นไก่ทอดให้
ใครเขากินไก่ทอดแบบอุ่นแล้วครับเราซื้อไก่ทอดมาเนี่ยสั่ง ไก่ทอดมาส่งที่บ้านเนี่ยเปิดกล่องมาเนี่ยมันยังร้อนๆหนังมันยังกรอบๆถ้าเอาไก่ทอดไปอุ่นเนี่ยหนังมันจะไม่กรอบมันจะเปื่อย แล้วใครเขากินไก่ทอดมาร้อนๆมาแบบนี้ไปเวฟจะบ้าเหรอ ข้ามข้ามเดี๋ยวไม่จบ
บอกเสน่ห์ในตัวอีกฝ่ายมา3 ข้อ
ขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจ อารมณ์ร้อนเสน่ห์ของเขาเลย3 อย่างเลย ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยอันเนี้ย
อวัยวะที่ชอบที่สุดในตัวอีกฝ่าย
ชอบหลังเขา เขามองข้างหลังดีกว่ามองหน้ามัน
ซ้ายทะเลขวาภูเขา 1 2 3ซ้ายขาวขวาดำ
หนึ่งสองสาม
ซ้ายสปาเกตตี้ขวาก๋วยเตี๋ยว
ข้อแรกข้อแรกโอเคสองคะแนนอย่างเงี้ย
ซ้ายนมขวากาแฟ ซ้ายชาบูขวาแจ่วฮ้อน ซ้ายไปผับขวานั่งชิล ซ้ายหมาขวาแมว ซ้ายเที่ยวต่างประเทศขวาเที่ยวในประเทศ
มึงสนิทกันมากไหม
ซ้ายชอบนอนขวาชอบกิน ซ้ายชอบโทรขวาชอบไลน์
โอ๊ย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 ร้อนแล้ว คะแนนนะต่อไป
ซ้ายสายด่าขวาเป็นสายเก่งไม่พูด
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ซ้ายอ้อนเขาขวาเขาอ้อน
ไม่แต่จริงโอเค
ซ้ายง้อเขาขวาเขาง้อ ซ้ายกอดขวาหอมแก้ม15
ข้อสุดท้ายแล้ว
ซ้ายบิวกิ้นขวาพีพี 1 2 3
รู้ได้ไงว่าจะชอบ
เอ้าก็ต้องรู้ดิว่าชอบอะไร เรารู้ป่ะ ชอบอะไร
ไม่รู้จะรู้ได้ไง ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ชอบจานนี้ไงที่อยู่ตรงหน้า อะไรวะ อร่อยดี
อืม
อร่อยดี
อร่อย
อร่อยอ่ะ
มันเต้นดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ oh yeah อยากจะจับเธอจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค ของมันต้องเสี่ยงแค่เสียงมันเริ่มสั่นสั่นก็สั่นแต่สู้สู้สู้ oh yeah เจอที่ไรก็ oh oh
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
กีดกันด้วย
แผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
ดูนะครับเป็นพยานด้วยนะครับ
เธอจะมาแล้ว ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักไหม
ได้หนึ่งคนเนี่ยจะเลือกใครครับ
เลือกก่อนเลย เลือกก่อนเลย
ถ้าเป็นเราเราจะเลือกอะไรเขาถาม พี่เอกถาม
เลือกสิเลือกสิ
ต่างคนต่างเลือก ต่างคนต่างเลือก
แนะนำเร็วแนะนำเร็ว
<coughs> ก็จริงๆ location หลักๆก็จะ <coughs> ก็จริงๆ location หลักๆก็จะมี
แล้วเราวันหนึ่งเราจะได้ร้องเพลงไหมหรือว่าเราชอบร้องเพลงไหมหรือยังไง บอกตรงนี้
บอกไว้หน่อยบอกไว้หน่อย
ก็เดี๋ยว <laughs> ก็เดี๋ยว
ซึ่งเหมือนพีพีไหมหมายถึงว่าเหมือนตัวจริงของเราปะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
Summer.